ก็กูขี้เกียจส่งตัวนี้ไว้ไปซื้อต่ออีก
นี่มาอีกแล้ว ใช้ของฝากมีบ่ของฝาก
เออ
ของฝากมีบ่
ยังก่อน
ของฝากเคยซื้อมาฝากบ่
พ่อหนูตำเล็ก
แม่ถามเนี่ย
อืม
เคยมีของฝากบ่
บ่มีบ่ค่อยมีน้ำใจปานนั้น
อันนี้คือความจริงนะครับ
นี่แหละคือตัวตน
อันนี้คือตัวตน
พ่อ
พูดจักแล้ว
อันนี้คือตัวตน
หัวสูงมาสูงหัวกูเนี่ยกูถามเนี่ย
ยังคือ ต่อไปแล้วมันมานี่กับปิดเฝ้าปิดผ้าเข่าเฝ้าเก็บเฝ้า
แมน
ไว้หลายมาหลายก็ซื้อมานํอยู่เด้อ
เฝ้าปิดเฝ้าปิด
อืม
ใจใจ
เขาก็อยากให้มันกินน้ำ
ฟังแต่ว่าแม่เห็นคนหนึ่งถือร่างไปพุ่นเลยมันถือหยังกับบ่รู้
ผู้ใดล่ะ
บอกกันนึงอ่ะ
นี่ ล่างไป
ยิก
ถือร่างไป
อันเอา
ล่างได้ปะ
ผักกระโดดนี่ไม่แม่บอกบอกเขาอีกแล้ว
พอดีบ่ หรือล่างไปใส่
ล่ำเล่า
โอ้
มือนี่นะ
อีพ่อลาตำเล็ก
อุ้ยสวัสดีครับ
โอ้ มันหน่อยโพดเท่านั้น
แม่
คนท
อ้าว
คือตำรวจรถไฟไหม
คนทหารยังก็ ตำรวจรถไฟเออคืออยู่
เออ
คือมีน้ำรถไฟไหมหญิง
ตำรวจ คือตำรวจเงินเดือนบ่พอกินนี่ล่ะ
มีอันคือรุดออกมาจากไหนนี่
เดี๋ยว
นี่ยังก็
สักหมวก
อัน
เดี๋ยว
ก็เดียวกันเนี่ย
นี่ยังก็
ขอถ่ายชัดๆหน่อย
ทำไม นี่ยังก็เสียใจ
เดี๋ยวขอขอถ่ายชัดๆหน่อยยกมือขึ้น
เสียมเสียใจ เสียมเสียใจ
ตำรวจถูกค่ะ
เสียมเสียใจ คนไทยไม่รักชาติ
แม่ความไม่ราคาเขาเสียใจเป็นอย่างมาก
เป็นร้ายเหรอที่กูไกลสุดนี่ก็เป็นร้ายแล้ว
เสียมเสียใจ
ที่เราจะเห็นน้ำคุบออกข่อยจะทะเบิ้งรวด
ก็เป็นร้ายละ
จะเห็นข่อยย่างทางถนนทางหยังกระเบื้องออกข่อยรวดต่อไปนี่
เบื่อแล้ว
เนี่ยเราข่อยขึ้นรถเด้อเด้อนี่คนน้ำเสียนบ่ในมือนี่
บัว
เอาไอ้จีกมันสิเฮ็ดอันนั้นเด้
เอา
แกงกะทิแกงเขียวหวาน
ดึงด่าแม่ลงไง
บ่มีดอกอยู่นี่อยู่นี่เฮ็ดข้าวกล้องให้เด็กน้อยเด้มื้อแลง
ดึงด่าแม่ลง
โอ้เฮ็ดแต่เขาวกล้องนี่แล้วเลย
อย่าถอย กางเกงกางเกงในได้อลูก
เขาจะได้กินหยังกันนะให้แต่เด็กน้อยกินในการ
เอา
แป๊บแป๊บนึง
ก็คิดเขากล้อง
ไปกินข้าวกล้องน้ำเขา
เอาว่าให้แต่เด็กน้อยกิน
โอ้
มันเป็นเด็กหน่อย
เขาก็เป็นเด็กหน่อย
บ่แม่นข่อยบ่ผิดเด้
อืม
ข่อยก็บอกว่าเอาเบิดทุกคน
อืม
ในแชทข่อยน่ะ
อืม
บ่ไรเจ้าของมากะสร้างเลย
อ้าว
นั่น
ลืมอะไรเลย
จากแล้วเนาะก็ว่าสิเป็นตัวกินนั่นเป็นพิเศษ
นั่น พี่แป๊วนั่นไหน
ผู้
เนาะ
มีปัญหากับ
ใดโตจีนหนู
จากแล้วก็จะว่าเป็นตัวกินพิเศษเนาะ
หมู่เราคือเว้า
คันสิถีบกะย่านเจ็บซื่อๆนะฮะเธอตื่นจากความฝัน
หมู่เราคือเว้าดังแต่เพิ่นนอนอยู่
ตื่นแล้วบ่ลงมาซื่อๆเรา
บ่
มึงอยากกินอย่างเท่านั้นแหละ
กำลังตรวจสอบว่า ผู้ใดเฮ็ดงานบ่เฮ็ดงานอยู่ตอนนี้ซ่องใดโพดซ่องใดบ่โพด
อืม แหน่
แต่ว่า
ยกเว้นซ่องหลักแต่ว่าบ่อะไร
มาแรกมาเบิ่งหมาลำเลยนะเดี๋ยวมาสุกมาสุกยาที่นั่นแหละ
โลกแก บอกแล้วเบิ่งดิ ว่าจะไปจะมาขายปลาหมึก
เออเราแง่งาน
มาเว้าพื้นคนคือมาเฮ็ดงานนี่
โอ้เพิ่นคนแมงได้บอกแห้งปานนี้
ไปตื่นตาเช้าแต่หญิง
กูบอก
อันนี้ก็เป็นหลายเดะนี่ก็ได้
โอ๊ย ตื่นจังได
เอามาคลิปเรียว สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้
แล้วหาตัวมาอย่าง
AI
ครัวคุณแป๋วกับครัวคุณหญิง
อันแต่ว่าห้องห้องนี้เอาไว้ศิลปินรับเชิญเด้อ
กับครัวคุณกิ๊ก
เออไก่เขาจะขอไปแต่งหน้า
ให้ศิลปินรับเชิญอยู่อยู่ในนี่บ่ต้องอันของเราบ่ให้เข้าไป
ไม่เขาไปแล้วเนาะของเขาก็อยู่ข้างนอกแล้วเนาะ
เออก็นั่นล่ะ
เออให้ผู้ใดเขาไปแต่งหน้าให้มันเลย
เราบอกไป
กับไปต้ม
เตรียมอันไว้
ต้มขาหมู
อิหยังมะนาวไว้
แม่ยายแสงอยู่ไสน้อสิเลี้ยงน้ำแม่ครัวนี่น้อ
เดี๋ยว ผู้ใดมากางเต็นท์
อันนี้เขากำลังสั่ง
อะไรผู้ใดมาอยู่ห้อง
สองหลัง
แม่ยายแสงอยู่ไสน้อสิเลี้ยงน้ำแม่ครัว
อีหลีบ่เฮ้ย
สองหลังแต่เขาจะเอาไปเอาโต๊ะ
อีหลี เราเราเป็นคนที่เลี้ยงอยู่แล้ว
เฝ้าโต๊ะเอาเก้าอี้มา
จับมือเนี่ย
วันนี้แล้วสินะ
แย่
เธอต้องปะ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 ให้ได้นะถ้าไม่ปะไม่ได้เนี่ยปั๊ว
เอาอีกอีก สวมกูดังกูลุกมันนั่ง
เอาเขาบอกให้ฉันร้องสามทีมันเป็นสี่ทีน่ะ
เอาเฮ็ดมาลัยไปนี่
มันก็คือกันเป็นบอ
พ่อแปมเฮ็ดมาลัยไป
ฉันบอกให้ฉันร้องสามที ฉันร้องสี่ที มันมีสี่ที
อืมมาอีกแล้วพุ่นน่ะ
เอาลองซีก็ลองซีเทียตัว
ฮอดดีย่างคือผู้เฒ่านี่เนาะ
มันก็ตามดนตรีตัว
แล้วก็ฟังเขา
ถ้าซ้ำมัน
นั่น
มันนี่นี่
ก็บ่ลงกันตัว
ปะบะ
มันกลัวมันขยะ
ปะ บะปะเทที่สี่คอยบะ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 
เอามาแม่ท่านไหนซอยหัวหอมแล้วหัวหมา
แล้วพี่พี่บอกว่าเทที่สามบาทเลย ฉันก็เลยเอ้า
บริษัทเริ่มทำงานแล้วครับ
บะตัวเดียว
ไอ้
เพราะว่า
มีมีเตยล่าบ่
มี
เป็นชุดหมาล่ำ
แม่นเพิ่นเป็นหมอลำ
ใส่สูทนอนมั้ง
อ้ายที่ใส่อยู่นี่เอิญไหมเอี้ย
เอ๊ะ
เป็นเป็นหมอลำมาอั่นใส่เต้ยลาบ่ใส่ชุดหยังมื้อนั้นใส่ชุดนอนมั้ง
แต่เป็นที่คนคิดมาตลอด ผมเราก็บ่เหย้าเนาะ
อ้าย
ผมเราบ่เหย้าดิ
อ้ายกับอ้ายอ้ายกับอ้าย
แล้วบอกจะใส่ชุดนอนมั้งคนน่ะ
อ้ายกับอ้าย
ฮะ
ใส่ชุดนอนมั้ง
เต้ยลาใส่ชุดหยังใส่ชุดนอนมั้ง
ป้าดตัดผมออกไหม
ราตรี
แล้วคือแล้ว
ให้ทิปเขาสองร้อยพุ่นนะครับ
มา
ก็ไม่ได้ให้ตีบใจค่าตัดตัวนั้น
บ่เขาเขาตัดหกหกสิบแต่ว่าให้ทิปเขาสองร้อยไปเลยให้ซื้อ
อืม
ไอ้ายมันปวด
กาแฟ ซื้อกาแฟไง
เจ้าก็เบิ่งแหน่ความโง่มันไปเหยียบเหล็กแหมมันก็ฟาดเข้าตาเจากของ
ดีบ่ถูกหูดังเนาะ
ข่อยเงือด ข่อยเงือดคนนี้ยังเสียงสั่น
บ่ต้องเงิดดอก
คือโดนหาหมอเพื่อหยังนั่นล่ะ
เอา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 
แม่เห็นเอาขนมไปไว้ในรถบ้าง
ก็เปิดที่เขาหาแม่อ้วนแต่ว่า
ใส่
ยังก็ไปซื้อขนมมาให้กินเนี่ย
มี
ขนมใส่
แม่
เอา
ชุดเพชรตัวนั้น
เห็นอยู่
เบา
ชุดเพชรตัวนั้นแม่สิกินอยู่บ่ชุดเพชร
เบาไปเลยไอ้ไอ้เขาเป็นคนบ่ค่อยไม่นำใจไปเลย
เว้าแม่เว้า
ฮะ
ป้าดมาคือว่าให้ข่อยครับว่าขนม
บ่ลาก็เบาแล้วล่ะเบาคำนี้แหละเออ
มันเว้าแล้ว มันบอกกับแม่แบบนี้เลยนะ
บ่ได้ซื้อมา
เออ
มันบอกกับแม่แบบนี้อีหลีเด้
มีแต่สเปรย์เฮ็ดผมฉีดผม
อืม
มาผมสิเฮ็ดเฮ็ดให้
เก็บเป็นทนายเลย
มาดูผู้เขา
เปอร์เปอร์มานี่เปอร์
ว่าเขามันบ่ยากหรอกเขาบ่ยากหรอกอย่าง
อืม มันหิวข้าวบ่
อิหยัง
มันบอกกับหยังล่ะ
บรรยากาศ
นั่นเด็กไก่
เราก็อยู่ตลอด
เออไก่เอาให้มันกินเลย
คึกคักมากๆ
ไก่ผู้ใดก็สั่งให้รับผิดชอบอยู่
ไก่อีกิ๊กถือมาแต่เช้า
นะคะแม่ครัว นะคะ
นี่แม่มึงถือไก่มาบ่จีไก่ให้หมากินได้แล้วล่ะ
เวลาสิไปอยู่
เออเอาแล้วมาอนุญาตแล้วกันนะ
อ่า
โอ้ยมีงาน
ไอ้บ่ต้องให้
เปอร์เปอร์
มีใหญ่กว่านี้อีกว่าได้ยี่สิบ
ผมลองกันเลยเด้อบ่ต้องเอาผมเด้อผมเสียงแหบ
ให้หมากิน
เพื่อสิว่า
จีแต่มึงเตรียมไก่ให้หมากินมึงก็ยิ้มแน่
หลังคือเก่า
ไม่ไม่เอา
แม่น ไม่ไม่เดี๋ยว
เพราะเพราะขอขอคนเดียว
บ่บ่เห็นติตั้งแต่นั่นเราก็ยังนี่เราสิบอกเองว่าไผให้เดี่ยวไผคู่ไผหยังเราสิเบิ่งบางคนที่ได้เดี่ยวก็สิว่าคือได้เดี่ยว แต่ว่าเราสิบอกไว้ว่า
คันเจ้าอยากบ่อยากขึ้นเจ้าก็เฝ้าทักไปบอกแล้วไว้
บอแมนขึ้นอยู่แต่ว่าลองเสียงแหบ เสียงแหบนะก็เลยยันมันมัน
นี่ละเฒ่า
นะ
สั่นกับลุง
แล้วมันก็เสียงมัน
เนี่ยใจ
เอาวันที่วันที่สามสิบที่งานที่ยังก่อ
ก็ไปเนาะ คันเฒ่าคันหยังเสียงมันก็ไปก็หยังเด้
ตกข่าวนี่หนูจะนอนหลับ
แม่นอีหลี
สามสิบง่ายกินอ่าโต๊ะจีน
อีหลีเด้
ก็ท่าน
นะคะ walk in หน้างานได้เลย
ท่านให้ร้องกัน
จองโต๊ะละสองพันห้า
ปริญญาใจเป็นซั่น
นั่งได้
อ้ายคือ
ผู้ใดมีแม่แม่
แต่ทั้งสิบบ่
ปริญญาใจ
คอนเสิร์ตเฮานี่เตี๋ยคอนเสิร์ตเฮานี่เตี๋ย
น้องคง
แย่
โต๊ะจักพันวะ
กินได้
บ่มีแต่ว่าบ่มีหน้างานบ่ให้เขาเบิ่งกันบ่
ป๊อปแปม
นางเขาเบิ่งได้ค่ะนี่กันเขาโต๊ะจีนอยู่นี่
ป๊อปแปมโต๊ะโต๊ะเท่าไหร่นะ
โอ้คือให้นั่งในโต๊ะจีบแต่ว่าบ่ได้ให้
กูสินั่ง
สองพันห้าถึงสองพันแปด
เบิ่งกันบ่
กูสินั่งกินผู้เดียวเก๋ๆเลยวะ
ปา
ก่อนมาน้ำเนี่ย
บ่อย่ามาวุ่นวายกับชีวิตกู เอาแต่ชีวิตมึงให้มันหลอดก็พอแล้วสินั่งกิน
กำลังว่าจะขอกำลังว่าจะขอนั่งแม่สู่กำลังจะอ้าปากแม่หัน
บ่ได้จองจองล่วงหน้าบ่นี่หนู
เริ่มเลย
โอ้
ไปไปเสิร์ฟให้เจ้าก็ได้ย้าย
แล้วสินั่งกินผู้เดียวเก๋ๆนี่สองปัญหานี่
ฟรีคอนเสิร์ตโต๊ะจีน
ผู้ใดมานั่งนำกูสิ
พี่คอนเสิร์ต
นั่งกับบักหมู
คือมาสิบคนกับโต๊ะคนละเจ้าบาทหนึ่งสามร้อย
กูสินั่งกับบักหมูปิ้งสองคน
แต่แสดงว่าสื่อโอ้มันก็คุ้มได้กินข้าวพร้อมเนาะ
โต๊ะหนึ่งเขาได้แปดคนหนึ่ง
เอาสามแปดยี่สิบสี่กับสามร้อยยี่สิบกว่าบาท
โต๊ะหนึ่งเขานั่งได้แปดคนบ่ได้นั่งหอดสิบคนเด้
อืม จะเฮ็ดไหมมึงดู
แม่
ผมสองแสนห้าหมื่นเก้าพันตำรวจเอก
บ่หอนเนาะ
เอาเฮาสินั่งผู้เดียวอีหลีโต๊ะหนึ่งเฮาเฮาสินั่งเก๋ๆ
อ่ะเฮ็ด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 ไป
อีหลี จองสองโต๊ะก็ได้วะ
ไปคอย
มาอยู่นี่
แต่ขอจะตัวนี้
จะพาตะบอกพื้นคนพื้นนั่น
ให้ข่อยจักตัวเนี้ยพอ
ขอย่างสาดซื้อดอกเอา
ย่างสาม
บอกขอย่างสาดขอไปไล่เรียกว่าเจ้าซื้อดอกขอไปซื้อเขาไปกินยังดอก
เพื่อนครับ
เฮาสินั่งเฮาสินั่งกับไอ้หนุ่ยก็ได้ยายหนุ่ยก็ได้
เพื่อนครับ
เนี่ย
นั่น
อุ๊ย
อันแม่นุ่ยฮักกันมากคือสิได้นั่งแล้ว
ตอนนี้นะคะ
มันมักของฟรีไง
เอ้าไปกันมาคือกัน
เพื่อนครับผู้นางน้ำเนี่ย
อย่าเอิ้นผมไม่ได้เจ้าเมื่อนั้น
แต่เบิ่งไปจะสอดเบิ่งไปข้างข้างข้างกางเกงกางหยังมีถุงไปแล้วก็สิถือถุงก็ห่อพร้อมนี่
ทงเลยจังหน่อยจังหน่อยมาลักเอาพักเขานี่นี่
เออ
นั่งลงเลยคิดว่าสิเฮ็ดหยัง
อีหลี
เอาเฮ็ดหยังผัก
กินเนาะมื้อแลง
เอ้า
เอาหมูตัว
ปักจะได้เป็นมานั่งไก่เนื้อหมูบัดนี้
ป๊าดแม่ครัวบ่แต่ละคนอู้ยบานเอียงเลย
มีบ้านเขาสีงานพี่น้องอยู่คุณผุดทานยัดสูง
ครับบอสเดี๋ยวพูดเบาๆก็ได้ครับอ่ะเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ